วันนี้เราจะมารีวิวกันฝนผ้าร่มนะคะ สามารถใส่ถุงกอล์ฟได้ถึงขนาด 10 นิ้ว มีหลายสีให้เลือก ใช้ยังไงไปดูกันค่ะ กันน้ำไหม พิสูจน์เลยค่ะ เอิ่ม ถุงกอล์ฟไม่เปียก พี่อะเปียก อ่ะ ลองดูสิ เปียกไหม ถุงกอล์ฟไม่เปียกนะคะ
แห้งสนิทครับ เหมือนไม่เคยถูกน้ำมา 30 ปี จริงไหมพี่
จริง เหมือนพี่เลย
เฮ้ย